เติมเติมเติม
โอ้ยเตะ ไม่ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะทุกคนจารทีมนะทุกคนวันนี้นะครับผมจะมาแกล้งแฟนของผมอีกแล้วนะฮะก็คือตอนนี้ทุกคนผมแอบมาเปิดคลิปด้านล่างนะครับกับเพื่อนของผมนะทุกคนแต่ว่า
เปิดเดี๋ยวกูจะกิน
<laughs> มันกินข้าวอยู่คือตอนนี้แฟนผมไปทุกคนมันนอนหลับอยู่ครับคือตอนนี้ทุกคนมันเล่นเกมนะครับแล้วมันก็เหนื่อยเหมือนมันง่วงอ่ะมันหลับอยู่นะทุกคนตอนนี้แบบปิดไฟหลับแบบสนิทเลยวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาแบบว่าทำคอนเทนต์อะไรสักนิดนึงอ่ะแบบคอนเทนต์แกล้งแฟนไม่ให้หลับอ่ะทุกคนคือปกติอุ๋มอิ่มเนี่ยมันเป็นคนที่ชอบหัวร้อนอยู่แล้วนะครับก็ทุกคนที่ดูคลิปผมเนี่ยจะรู้นะครับว่ามันเนี่ยชอบตบตีผมนะครับผมเนี่ยทั้งโดนกระทืบโดนตบโดนอะไรเละเทะเลยนะทุกคนเวลามันหัวร้อนแต่ละทีนะฮะก็นะครับทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอกำลังใจสัก 2,000 ไลค์นะครับก็ฝากกดให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็นะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่มีกิจกรรมนะทุกคนใครที่มาดูคลิปนะครับตอนแชทสดอะไรเงี้ยพี่จะโค้ดบัตร TrueMoney 50 TrueMoney นะครับใครที่อยากได้เนี่ยอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าคลิปไม่แจ้งเตือนให้กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะทุกคนคลิปจะได้แบบแจ้งเตือนตรงเวลาจะได้มาดูทันเพื่อนๆนะฮะก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเริ่มแผนการเลยละกันตอนนี้อิ่มมันหลับไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมจะเข้าไปแอบซ่อนกล้องนะครับแล้วก็เราจะเริ่มภารกิจทำให้แฟนเราหัวร้อนกันครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ด้วยตอนนี้ผมต้องรีบไปแล้วไอเดมมันกินข้าวอยู่นะครับทุกคนมันไล่ผมแล้วผมเสียใจมากเลยอ่ะก็แบบพิซซ่าก็เลี้ยงนะครับเพราะไม่อยากถ่ายเลย <laughs> โอเคทุกคน มันไล่แล้วครับมันไล่ผมแล้วครับเสียใจมากเลยครับแบบเลี้ยงข้าวเพื่อนเพื่อนไล่อ่ะโอเคครับตอนนี้อยู่หน้าห้องแล้วนะครับเรามาดูกันว่าอุ๋มอิ่มจะทำอะไรอยู่นะ ทุกคนครับมันหลับคามือถือเลย มันหลับมานอนเลยเวลานี้แล้วทำไมไม่ปิดมือถือ
ง่วง
ง่วงอะไรลุกมาเล่นก่อน
เป็นบ้าเลยเหรอ
เร็วมาเล่นเกมกับพี่ก่อนพี่อยากเก็บแรงน้องรอเล่นอยู่เต้ไม่แบกแรงพี่หรอเนี่ยบอกจะแบกแรงพี่ไง
พูดทำไม
เร็ว เต้ง เอ้ยพี่จะเล่นเกมเร็ว
ไปเล่นแอลพี่เหรอไป
เอาอะไรจะเล่นฟีไฟ
เล่นดี
ผมไม่อยากเล่นฟีฟายกับเตงอะเร็ว
ไม่เอาดูเวลาด้วยเนี่ยเขาจะนอน
ไม่เวลาเลยโอ้ตีสี่ตีห้าหมอการเก็บแรงเนี่ย
เป็นบ้าเหรอ
เตงเด็กมันนอนหมดแล้วเนี่ยมีแต่คนตึงๆในตอนนี้มันที่รักเร็วตื่น ไม่เป็นไรเล่นตรงนี้ก็ได้ เล่นตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็นอนไปนะเดี๋ยวพี่เล่นฟีฟายตรงนี้ไม่เป็นไรอิ่มไม่เล่นกับพี่ไปเล่นคนเดียวก็ได้ โอ้เพลงโคตรมันอ่ะโอ้ดูดิไอ้เตงดูนี่มันมีไอวอลใหม่เข้ามาด้วยที่รักเติมเนี่ยเติมไม่กี่บาทได้ไอวอลใหม่ป่ะเติม299เพชร
รู้แล้ว
เก็บแรงกันเตงเร็วเข้าเกมเลย
ไม่เอา
เนี่ยพี่เล่น 4v4 รอเนี่ยเดี๋ยวฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกใครครับเอาคนดังครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยแบกเราด้วยนะเราเพิ่งเล่นอ่ะเอาโม้อะไรไม่ได้โม้แบกเราด้วย
มาเดี๋ยวเขาแบกอีก
ชื่ออะไรครับเสียงน่ารักจัง
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวคน
เจอคนเหรออายุเท่าไหร่อ่ะเสียงน่ารักจัง
อายุเท่าไหร่
เอ้ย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 เสียงเอ้ยเขินด้วย <laughs> เราชอบอ่ะเราชอบเธอ เนี่ยที่จริงอ่ะเรามีแฟนอยู่แต่แฟนเราไม่มาเล่นด้วยเลยอ่ะเราเสียใจมากเลยอ่ะ เธอ อุ๊ย
เจไปเล่นที่อื่นไปเขาจะนอน
ไปคนเดียวแล้วมานะครับมันตึงนะมันตึงมากเลยเฮ้ยไปอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเห็นปะน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะตรงกระดูกอ่ะ โอ้โหมันทั้งให้วอก่อนเธอระวังนะเธอระวังนะเรากำลังไปเราไปโอ้ยแตกเอ้าทำไมไปคนเดียวอะครับทำไมไปคนเดียวอยู่ไหนมาอยู่ไหนมาอยู่ไหนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยล้มล้มโอ้ยล้มโอ้ตายเลยอ่ะโอ้โหร้อนโอ้ร้อนโอ้ร้อนที่สุดเลยเบอร์หนึ่งทำไมครับเบอร์หนึ่งทำไมครับแล้วขั้นใช่ผมสายเติมผมสายไปอ่ะ สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ <laughs> เฮ้ยเสียงกรี๊ดน่ารักจังเลยจะรู้จักจังเลยอยากมีแฟนหรือเปล่า
แบกเป็นนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเหลือกี่คนน่ะ
โอ้ตายเลยโอ้รับไม่ได้ตายเลยรับไม่ได้โอ้เธอให้เราสอนเล่นไหมเราเล่นเก่งนะให้เราสอนเล่นปะ ชื่ออะไรครับ
รู้แหละว่าสายเจอไป
ไม่
เติมกี่บาท
อะไรเตียวเขาเล่นฟีไฟ
เฮ้ยเจอคนแล้ว
ไม่ โอ้เดโอ้ทุกคนครับเบียร์ตีครับเบียร์ตีเธอเขาเล่นเกมไปเฉยกับผู้หญิงโอ้ยเอ้ยได้ช่วยได้แฟนเราตีโอ้ย ว่ามันเจ็บ
คน
มันเจ็บตีเกรงใจด้วยเนี่ยเขาเล่นกับเพื่อนเนี่ยแล้วเขาสุ่มมาเจอน้องๆเขาเนี่ยเป็นแรงรถแล้วเนี่ย
บอกไปเล่นข้างนอกเขาจะนอนตัวเอง
แล้วเตะมาตีเขาทำไม
ไปคุยกับมันทำไมแล้วไปคุยกับมันทำไม
โอ้ย ก็คุยเฉยๆก็เล่นเกมไปเฉยป่ะโอ้ย
เรื่องเฟซทำไม
โอ้แล้วบอกว่าหวาน ระวังนะครับระวังนะครับ
บินไม่หายหมดเลย
ระวังนะครับ
เขาหนีเราแล้ว
ไม่เรายังอยู่เรายังอยู่มาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังนะระวังนะเอออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างแล้วอ้าวใครเอาตายตรงไหนเอาตายตรงไหนอ่ะ
เร็วๆ
กระดาไปลงไปลงไปลงไปอะไรก็มาเล่นข้างล่างแล้วนี่ไงติงอะไรอ่ะ
โอ้ยมาทานยาอยู่
ให้เล่นในห้องก็ไม่บอก อะไรวะ
ข้างล่างเตะ หน้าห้องอ่ะข้างล่างเตงเหรอ
เอาพี่ไม่ได้เล่นในห้องแล้วจะมาตีพี่ทำไม
มันตีสี่แล้วมาพูดทำไมแม่นอนแล้ว
ก็พี่ตายเลยเนี่ยพี่แพ้ด้วยโอ้ยหัวร้อนป่ะโอ้เต็งทำพี่แพ้เนี่ยเต็งโอ้แพ้เลยอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่แพ้เลยเต็งก็มาเล่นกับพี่เร็ว
ไม่จะนอน
มากันนอนไปเลย
เอาเสียงลง
จะจบแล้วมันต้องฟังเสียงเท้า
ก็ไปใส่หูฟังวะ
ใส่หูฟังไม่ได้อรรถรสเข้าใจบ้านมันต้องเล่นแบบนี้เล่นแบบนี้กะโอ้ย
งั้นก็ออกไปแล้วข้างนอกงั้นก็ออกไป
โอ้ย
ข้างนอกไป
ทำไมต้องตีพี่ด้วยอ่ะพี่ไม่เข้าใจเลยอ่ะโอ้เนี่ยเขาด่าพี่กาหมดแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วเขาเห็นเรื่องของคนดังด้วยเฮ้ยเราวางแผนกันก่อนเล่นปะเอาใครทิ้งก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมปกติผมโคตรโหดเลยเดี๋ยวตามผมมานะผมพาลุยผมเล่นตัวแบกเลยเราต้องเจาะขวามันเอาใครตายวอลกวนนะโอ้โหจบแล้วเนี่ยเราบอกเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ล้มหนึ่งล้มหนึ่งสาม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 โอ้ใครต่อยกูโอ้โหล้มเลยโอ้โดนตุ๋ย โอ้ย กูขอเล่นแป๊บเดียวตีทำไมเตต้องตีเขาด้วย ไปไหน เตไปไหนเตกลับมาก่อน เฮ้ย อะไรก็แค่เล่นเกมเฉยๆผิดตรงไหนวะเนี่ยโอ้ยชนะด้วยจีชนะแล้วเตงเตงดูเขาชนะแล้วเตงที่ชนะแล้ว
จะหยุดไหมจะหยุดไหมจะ
โอ้ย
นอนเถอะ
อะไรเตงโอ้ยเจ็บเตงโอ้ย โอ้ยเตอย่าใช้นี้มันเจ็บพี่ไม่ทำแล้วก็โอเคนะครับทุกคนคลิปนี้พี่ก็ โอ๊ย เต โอ้ยเจ็บโอ้ย
จะนอน
เอาพี่ส่งคลิปไงก็นะครับทุกคน
ครั้งสุดท้ายเอามาค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็โอ้ย
นับหนึ่ง เอามา
ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ พี่ เตงมันก็เกิดมันเจ็บพี่เจ็บไปหมดแล้วเนี่ยเตะทั้งเตะทั้งต่อยพี่เนี่ย
นับสอง
เตงมันเจ็บ มันเจ็บโอ้ยโอ้ยเตงเตง